ดอท 10 วินาทีพอเด้อ ดอท
ยาวๆ อ่ะ
Punch up.
แย่กันแล้ว ลงไป
พรุ่งนี้อ่ะได้ครับ
ลืมผู้หญิงออกเลย เฮ้ย เอาเก้าอี้ไปข้างล่าง
ลงล่าง
ยาวๆเลย อุ้ย
ต่อยท้องนะฮุกบอสอ่านดีๆ ระแวงนะ ใจเย็นต้องรีบ
ลงไม่พันให้เต็มข้อเด้อ
อย่าให้ออกอย่าให้ออก อันไป ใจเย็น ล่างมีล่างมีบน ล่างมีบน ใจเย็นยกไว้ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ใจเย็น
หายใจเริ่มแรงแล้ว
10 seconds.
ใช่
อดีตหัวหน้ากรรมการของ BBA
เอ้นี่แกมาอยู่ไทยเลยเนี่ย
อยู่ บางจาก
อืม
ขวาขวาขวา ฮุกซ้าย มือขวานะ ซ้ายมาบอส เน้นๆครับใช่ หลังนั่น เลือกเอา
เข้าใหญ่ เข้าใหญ่เข้าใหญ่
เลือกเอา
ระวังระวัง เอาเลย
เดียว
พร้อมพร้อม
บอสไม่รีบเลือกเอา จับเอาปิด
นั่นแหละ เข้าใหญ่
ตัดไป นิดเดียวบอสอัพเปอร์
อันนี้ด้วยอันนี้เฮ้ย turn around, turn around.
โอเค good.